ชิมน้ำมากินข้าว
อืม ปากอยู่จานนั้นนะ
อืม
ครับ ไม่ใช่กันยุงยากันยุง
ไม่ไป
จุดอยู่
บ่เผ็ดดอก
หืม
พริกแห้งเลาบ่เผ็ด
อืม
ตำลองบักพริก
อืม เอาพริกแล้วปลูกเอาถึงบ่
จักแหล้ว เอามาให้เลยปั่นมาผู้ละครึ่ง เอ้า ขอดหยังน้อว่าซั้น หือ บักพริกมากับเสีย เอามากิน อั่น หมกหน่อไม้บ่ บ่ อื้อ
กินข้าวจำนะ
อะไร
เอาเบิ่ง ได้บ่เซาซี้
เขาบ่มีสมุนไพรกินดอก
หือ
เขาบ่มีสมุนไพรไปหากินกินกันนะ
บ่ คันบ่มาก็ อั่น จ่งไว้ให้อยู่ อือ ในตู้เย็น เพราะว่าหยังติ คันเลาบ่กินมันสิบูด
อืม
เมียบ่มาก็บ่อยากมา เมียเครียดให้ซื่อซื่ออยู่ ก็สิโตนให้